สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ สูบแข็ง อันนี้ งานทำตามสั่งนะครับ จาก ท่านสุมนนะครับ คุณสุมน สาธารณสุข อำเภอพระบางอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทำเสร็จแล้วครับ ด้ามเราทำจากไม้พยูงนะครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาเลยครับ สองตัวเลยนะครับ มาสเต้หนึ่งเล่มนะครับ โบวี่หนึ่งเล่มครับ ครับ ขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวสินค้าจะเดินทางหาท่านวันนี้นะครับ สาธารณสุข อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่สี่นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ท่านไว้วางใจ ให้เราทำให้นะครับ รีวิวเล่มแรกก่อนนะครับ โบวี่ครับ ผมประมาณนี้ครับคมครับ ขาดครับ ไม้แห้งครับ หลังจากฟันไม้แห้งเลยนะครับ ดูคมครับ คมยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับ โบวี่นะครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ ด้ามยาวหกนิ้วพอดีนะครับ สันจะหนาห้ามิลครับ ฉันไม่ชอบหนักนะครับฉันชอบ เหมาะมือพอดีนะครับ โอ้ย ครับ ความกว้างสองนิ้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสุมนนะครับสาธารณสุขอำเภอขุนขุนยวมนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ท่านสั่งทำมานะครับงานเสร็จแล้วครับ เราทำฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ มี รัดเข็มขัดนะครับท่านเดินป่าครับ สินค้าพร้อมเดินทางหาท่านวันนี้เลยนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ เป็นมาสเต้นะครับ ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับมาสเต้ครับ ความกว้างสองนิ้วสี่หุนนะครับ สันหนาหกมิลครับ ด้ามยาวห้านิ้วครึ่งนะครับใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ มาดูคมก่อนนะครับ คมประมาณนี้นะครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่ไม้ไม้แห้งแล้วนะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ ไม้ไผ่แห้งนะครับเหนียวครับ ฟันไม้ขาดสองท่อนแล้วนะครับ ดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมครับ มาสเป้ ขอขอบคุณคุณสุมนนะครับสาธารณสุขอำเภอ ขุนยวมนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเล่มนี้เล่มที่สี่นะครับ ขอขอบคุณที่ท่านไว้ใจสั่งทำมานะครับ สินค้าพร้อมเดินทางหาท่านเลยนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ